สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor นะคะเอาละค่ะ หลังจากที่เราทำคอนเทนต์กันไปเกือบ หนึ่ง ปีนะคะ ถือโอกาสนะคะ มาทำความรู้จักพูดคุยกันแบบสบายๆ สักเล็กน้อยเลยค่ะ ทุกท่านนะคะ น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่าช่องของเรานะคะ เน้นหนักไปในเรื่องของการอัปเดตค่ะ ภาพรวมตลาดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ รวมไปถึงมีรีวิวสินค้า ไอ ที กรุบกริบเล็กน้อยด้วยเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ความตั้งใจของ Beauty Investor นะคะ พยายามที่จะสร้างคอนเทนต์เนี่ยให้เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักลงทุนแบบเริ่มต้นนะคะ ไปจนถึงเขาเรียกว่ามือฉมังหรือว่ามือเก่าๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ขอแนะนำทีมงานกันก่อนเลยนะคะ ทีมงานของเราก็อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับการเงินนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ แล้วก็จบปริญญาโทมาจากต่างประเทศนะคะสำหรับนิกกี้เองค่ะ ก็จบปริญญาโทนะคะมาจาก Exeter นะคะ ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับ Finance and Investment นะคะ โดยตรงเลยค่ะ รวมไปถึงประสบการณ์การทำงานนะคะ ก็อยู่ในแวดวงการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ที่บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะคะ รวมไปถึงเป็นนักวิเคราะห์ที่แบงก์ชาติด้วยแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ นิกกี้ก็เป็น Investment Specialist อยู่ที่บลจ. Principal ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคำแนะนำของช่องเรานะคะนิกกี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเป็นความคิดเห็นของนิกกี้นะคะแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนั่นเองค่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับบริษัทที่เราทำงานแต่อย่างใดนะคะมีความเป็นกลางมากที่สุดนะคะไม่ได้เอ็นเอียงหรือว่า bias ไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะ Beauty Investor นะคะเชื่อว่าความรู้ทางด้านการเงินนะคะควรที่จะเป็นความรู้ที่เข้าถึงได้แบบฟรีๆไม่เสียเงินนั่นเองค่ะณปัจจุบันนะคะเราก็มีช่องทางด้วยกันนะคะห้าช่องทางเลยของ Beauty Investor ค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ YouTube ค่ะ Instagram ค่ะ Blockdit หรือ TikTok เราก็มีนะคะต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะผู้ที่ติดตามค่ะแล้วก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันนะคะปีนี้ยอดปังมากๆเลยค่ะแล้วปีหน้านะคะนิกกี้แล้วก็ทีมงาน Beauty Investor นะคะก็สัญญากับทุกท่านแบบนี้เลยค่ะว่าเราจะตั้งใจนะคะทำคอนเทนต์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่ติดตามนะคะก็ ฝากกันด้วยนะคะให้มากดติดตามเรากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ